สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาถ่ายคลิปอยู่วัดครับผม ทางบ้านไชยวานเด้อครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับ ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศวัดครับผม บ้านไชยวานนี่แหละครับ เป็นวัดป่าเนาะครับ ก็บรรยากาศดีครับผม มื้อนี้ก็เริ่มฮ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ เด้อครับผม ครับ พามาเบิ่งพญานาคครับผม พ่อเก่ามาเชียร์กับแม่นำเชียร์ก็เคยมาเด้อครับผม มาไหว้มาขอเลขอยู่นี่เนาะครับผม แต่ก่อนเนาะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีครับผม วัดสวยงามครับ ครับ บนวัดก็แบบนี้เลยเด้อครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นเลขล่างผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผม ที่ส่งมาให้แม่นำเชียร์กับพ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับ อู๋นำไชยก็เลยได้เอามาลงทางช่องเนาะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็เป็นเลขมาครบล่างเนาะครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม แนวทางดีๆ จากอู๋นำไชยเนาะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้เด้อครับผม ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผม ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้อู๋นำไชยครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับผม ก็ตามเป็นงวดแรกครับผม เพิ่นยังบ่ได้บอกชื่อเนาะครับผม รอให้มันเข้าไปอีกก่อนเนาะครับ เพิ่นค่อยจั่งมาชุดเต็มให้อีกครับผม นี่แหละครับ ชมบรรยากาศรอบวัดก่อนเด้อครับผม ก่อนจะเบิ่งตัวเลขเนาะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเว้าเนาะครับผม ก็ใช้เวลานาน 8 นาทีเนาะครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่ออู๋นำไชยเด้อครับผม พยายามปรับทำหน้าที่ครับผมให้ดีที่สุดครับ ก็คอมเมนต์บอกติหยังได้เด้อครับผม อู๋นำไชยก็พัฒนาปรับปรุงให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆ ครับ ครับ เทิงทางเข้าทางออกครับผม ของวัดป่าบ้านไชยวานเนาะครับผม สำหรับไผที่รอเจ๊นุกเจ๊ฟองเบียร์เนาะครับผม เดี๋ยวอู๋นำไชยจะไปตามให้เนาะครับ ก็มื้ออื่นก็สิมีของแอดอีคิวซังเนาะครับผม กับ แอดพัสมนมาอีกแล้วครับ ก็ติดตามเลยเลยครับผม ตามต่อได้เลยครับ อู๋นำไชยจะรีบตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับผม ก็สู้ๆ กันต่อไปเนาะครับ เลขมีเข้ามีหลุดได้ครับผม มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับ พาพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มาอัดคลิปที่วัดบ้านไชยวานครับ วัดป่าเนาะครับผม นี่แหละครับ อยู่แต่บ้านก็เบื่อเนาะครับผม มีแต่วิวหลังบ้านกับในบ้านเนาะครับผม พาพ่อแม่พี่น้องออกมาชมวิวบรรยากาศนอกบ้านบ้างครับผม นี่แหละครับ ลมเย็นดีขนาดเด้อครับผม เลขฝันพ่อไพบูลย์ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วครับผม แต่ว่าเพิ่นไปเบิ่งป้ายทะเบียนอีกก่อนครับ เอา เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งอีกครับผม แนวทางตัวเลขครับ ของพ่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับ นี่ครับ เลขล่างผู้ใหญ่ใจดีครับ มาครบล่างครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อครับ 3962 นะครับผม มาครบล่างครับ สองตัวล่างก็ 39 36 32 96 92 62 ครับ ตัวกันก็ 94 ครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภมันๆ นำกันเด้อครับผม เอาครับ ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศอีกเนาะครับผม ทางนอกวัดเนาะครับผม ในทางออกวัดเนาะครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับผม เมื่อกี้มีเขาเจ้ามาหลายคนเนาะครับผม เสียงดังครับ อู๋นำไชยเลยลงมาถ่ายหม่องใหม่ให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม เงียบๆ เนาะครับ กับบรรยากาศในป่าครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวให้ FC มาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม ตัวเลขครับ เลขล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผม มาครบล่างครับ กะ 9362 ครับผม สองตัวล่าง 39 36 32 96 92 62 ครับ กัน 94 เด้อครับผม นี่ครับ เป็นตัวเลขแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภมันหมานนำกันเนาะครับผม ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 เนาะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ ก็ลุ้นเลขรางวัลนำกันครับผม ไผที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแนวทางตัวเลขของอู๋นำไชยเนาะครับผม ก็ขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อครับ นี่แหละครับ ครับ ทางวัดครับผม บรรยากาศดีครับ มื้อนี้ก็แปนสะอาดดีเด้อครับผม สงสัยปู่เพิ่นมาทำความสะอาดตลอดเนาะครับ นี่ครับ ก็เป็นวัดงามวัดหนึ่งเลยนะครับผม ในไชยวานเนาะครับ ลางคนก็บ่ฮู้นะครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางนะครับผม รอเซียนดังๆ เข้ามาหลายเนาะครับผม ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม เอฟซีครับ ก็สู้ๆ กันไปเด้อครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนเนาะครับ ครับ อู๋นำไชยก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ พยายามให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสบายหูสบายตานำกันเนาะครับผม กับในช่องอู๋นำไชยเนาะครับผม รอเลขฝันพ่อไพบูลย์นำกันได้เลยครับผม พ่อเพิ่นฝันแล้วเนาะครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม พ่อเพิ่นจะมีทีเด็ดแบบใดให้เอฟซีทุกคนเนาะครับผม ก็รอติดตามผลงานของเพิ่นได้เลยครับ เพิ่นจะให้ตัวใดมาครับผม เลขฝันเพิ่นก็แม่นคือกันเด้อครับ พ่อไพบูลย์ ปู่สารคามก็รออีกเด้อครับผม มีทีเด็ดครับผม เลขยันต์สี่ทิศครับ มีมาให้เห็นครับผม ของปู่สารคามนะครับ อู๋นำไชยก็ตามให้เอฟซีทุกคนนะครับผม เลขยันต์สี่ทิศเพิ่นก็เดินดีเข้าดีนะครับผม ของปู่สารคามเนาะครับ งวดก่อนก็เข้าเหมือนกันเด้อครับผม 15 เข้าตัวกลับ 51 นะครับ ก็เอามาเบิ่งอีกครั้งนะครับผม เลขล่างผู้ใหญ่ใจดี 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับ เลขมาครบล่างครับผม 3962 ครับ สองตัวล่าง 39 36 32 96 92 62 ตัวกัน 94 นะครับผม นี่แหละครับ เป็นคลิปแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม ได้เบิ่งนำกันครับ ลุ้นๆ ไปครับผม ก่อนรางวัลจะออกนะครับผม มีโค้งสุดท้ายให้เอฟซีทุกคนเด้อครับผม เอา ท้ายคลิปนี้อู๋นำไชยเว้าผิดๆ ขัดๆ ข้องๆ หม่องใดก็ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้ก็ออกจากบ้านครับผม มาหาถ่ายคลิปคนเดียวครับผม ก็ออกตื่นๆ แหน่เนาะครับผม พ่อกับแม่ก็อยู่เฮือนเนาะครับ อู๋นำไชยก็มาหาวิวใหม่ๆ ให้เอฟซีทุกคนครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีส่งเลขให้นะครับผม ก็ขออวยพรให้เอฟซีทุกคนถูกหวยรวยเงินครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม เจริญรุ่งเรืองครับ มันหมานนำกัน 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ